จามาลมูเซียล่าต้องได้รับการผ่าตัดและพักฟื้นนอกสนามอีกอย่างต่ำ สี่ถึงห้า เดือน อัปเดตโดยสื่อบิลของเยอรมันรายงานว่าการปะทะครั้งนี้ทำให้จามาลมูเซียล่าเนี่ยข้อเท้าหลุดและกระดูกน่องหักรวมถึงมีการฉีกขาดของเอ็นอีกหลายเส้น กระดูกส่วนที่หักเนี่ยชื่อว่ากระดูกส่วน fibular fracture นะเป็นกระดูกขนาดเล็กที่เชื่อมจากหน้าแข้งเนี่ยไปสู่ข้อเท้า แล้วการที่ข้อเท้าหลุดรวมถึงกระดูกส่วนนี้หักเนี่ยทำให้เส้นเอ็นจำนวนมากตรงนี้ฉีกขาดไปด้วยก็ขอให้จามาลมูเซียล่าพักฟื้นหายไวๆนะครับทุกคนคิดเห็นยังไงกับการปะทะกันในครั้งนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ เพราะเสียงเนี่ยแตกเป็นสองฝั่งเลย ฝั่งของนอยเออร์เนี่ยก็วิจารณ์ดอนนารุม่านะว่าเข้าบอลเนี่ยไม่เซฟเพื่อนร่วมอาชีพเลย แต่ส่วนตัวผมอ่ะผมมองว่าเป็นอุบัติเหตุทางฟุตบอลนะ เพราะว่าทั้งดอนนารุม่ารวมถึงมูเซียล่าเนี่ยมองไปที่บอลแล้วตั้งใจจะเล่นเพื่อทีมจริงๆ แต่กลายเป็นว่ามันก็เกิดอุบัติเหตุกันได้ แน่นอนว่าอุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดนะ ได้แต่ภาวนาให้น้องเขาหายไวๆครับซึ่งดอนนารุม่าเองเนี่ยพอเห็นเหตุการณ์ก็กุมศีรษะสลดกับเหตุการณ์มากนะ รวมถึงโพสต์ ไอ จี ไปด้วยครับ บอกว่าขอภาวนาและส่งกำลังใจทั้งหมดเนี่ยให้กับคุณนะครับ จามาลมูเซียล่า น่าเสียดายมากๆนะ จามาลมูเซียล่าเนี่ยเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาลงเล่นได้ พร้อมกับได้รับบทบาทใหม่ใส่เสื้อหมายเลขสิบของบาเยิร์นมิวนิกกลับมาลงเล่นเนี่ยก็โชว์ฟอร์มได้ดีด้วยนะทำแฮตทริกไปได้ในเกมที่ชนะเอิร์กแลนด์ซิตี้ไป สิบศูนย์ก็หวังว่ามูเซียล่าเนี่ยจะกลับมาคืนฟอร์มได้ แล้วก็หายเจ็บได้เร็วที่สุดครับ รวมถึงสามารถเร่งฟอร์มกลับมาติดทีมชาติเยอรมันลุยฟุตบอลโลกในปีหน้าให้ได้ครับ ให้กำลังใจจามาลมูเซียล่ากันครับ